ช่วงหน้าฝนแบบนี้ยุงเยอะ ยุ้ยมีวิธีดูแลลูกน้อยมาฝากค่ะ การดูแลเด็กทารกในช่วงหน้าฝนเพื่อป้องกันยุงกัดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ไปดูคลิปเหมือนกันเลย ไปดูคลิปเหมือนกัน
เนื่องจากยุงสามารถเป็นพาหะของโรคต่างๆ ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อลูกน้อยได้ 1. ใช้มุ้งครอบ ให้ทารกนอนในมุ้ง หรือใช้มุ้งครอบรถเข็นเมื่ออยู่ข้างนอก เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงกัด 2. ใส่เสื้อผ้าปกปิด ให้ทารกใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายมิดชิด เช่น เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว โดยเลือกผ้าที่บางเบา และระบายอากาศได้ดี 3. หลีกเลี่ยงการพาไปสถานที่เสี่ยงในช่วงเวลาที่มียุงชุกชุม ควรหลีกเลี่ยงการพาทารกไปยังสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการโดนยุงกัด 4. สังเกตอาการผิดปกติ หากทารกมีอาการผิดปกติ เช่น ไอสูง ร้องไห้ไม่หยุด หรือมีผื่นขึ้นควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที การดูแลและป้องกันยุงกัดในช่วงหน้าฝนเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อไม่ให้ทารกเจ็บป่วยจากโรคที่ยุงเป็นพาหะ การดูแลและป้องกันในทุกด้านจะช่วยให้ทารกมีสุขภาพที่ดีและปลอดภัย